โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ โจโจโจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ขึ้นมา
เกลมันอยู่ไหน
มาหนูดูนี่
ถอดหน้ากาก
นี่เหรอ
มิเกลโดดทีนึงมิเกลก็โดดทีนึง
เขาว่าไงเขาว่าไงบ้างอ่ะ
ไอ้
เขาไปไหนไม่รู้วะพี่
สวัสดีครับ
ดีครับ
ว่าไง
เพื่อนหนูนะเพื่อนหนูป้า
กำลังกลับมา
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ไอ้วิ่ง
เซนครับชื่อเซน
ชื่อ
โอเคโอเค
วิ่งเพื่อนหนู
สรุปชื่ออะไร
ลูก
ชื่อเซนกับชื่อ
ไปกันหนูก็ได้ครับ
สรุปชื่ออะไรนะ
ชื่อเซนกับชื่อกวินครับ
ต้องเรียกอะไรอ่ะ
เรียกกวินก็ได้ครับเรียกกวินก็ได้
เรียก
จะมาไหมเฮีย
เรียกวินเหรอ
เรียกเซนก็ได้ครับกันนะ
ดีขึ้นเยอะ หนูคุยกับใครอยู่คะเกล ช่วงนี้
คุยว่าถ้าใครทักก็คุยกับคนนั้นมั้ง
เขากี่คนคะตอนนี้
หนูคุยสองคน
สองคนเองเหรอ
ใช่
สองคนเองเหรอโทนี่อะไรวะสองคนเองเหรอ
ตอนแรกลูกบอกเคยห้าไง
เออก็ใช่ไง
หนูเคยมีเนอะแต่ว่าเขารู้ว่าหนูคุยกับอีกคนนึงด้วยเขาก็เลยเลิก
อ๋อหนูไม่ เขาเลยหลบเหรอ
ใช่นะ
ตอนแรกกี่คนนะ
ตอนแรกสี่คน
เป็นไง
ห้าคนแล้วก็
เป็นไงอ่ะ
ห้าคน
เรื่อย
ลดไปเรื่อย
ใช่นะ
คือเขาเพิ่งได้สติหรือเขายังไงลูก
ไม่รู้เหมือนกันหมายดูเขาก็
อยู่เขาก็เปลี่ยนไปเหรอ นั่งคบไม่ได้ใช่ลูกแต่ลูกได้คุย
เขาต้องรับในตัวหนูได้สิ
ไอโชว์พาใครมา ไอโชว์พาใครมา
นี่ไงคนนี้ไงที่กูไอเนี่ย
อันนี้เขาจะมาเช่ากูหาเช่ารถให้เขาไง
หรอคนนี้แหละที่นั่งมาด้วยอ่ะ นั่งรถกูมาด้วยเนี่ย
สวัสดีครับชื่ออะไรเนี่ย
ชื่ออาอัง
ชื่ออาอังครับ
อ๋อเห็นแล้วที่มันทวิตบ่อยๆนะ
โอ้ย
ใช่ไหมครับ อาทวิตปะ
อาทวิตเหรออาทวิต
ไม่ใช่
อาทวิต
อาทวิต
ถ่ายรูปเฉย
เออเห็นมันผ่านแล้ว เนื้ออังมีแฟนเรียกครับเนี่ย
อุ้ย
มีผัวหรือยังครับ
มีผัวหรือยังครับมีแฟนหรือยัง
ใครอ่ะ
อ้าว
อ๋อบุญเหรอ
ใครอ่ะแล้วใคร
อ่ะ
มาเช่ารถอยู่
เกียวถ่ายรูปอะไรอะลูก
ถ่ายรูปกับม้ากับหมา
ด้วย
เสื้อขาดแหละ
มีแฟนหรือยังครับสรุปเพื่อนผมถามไอโชว์ถาม
มีผัวหรือยังครับคุณ
โชว์นี่ใครอ่ะ
ไม่มีครับ
เขาชื่ออาร์ไง
คุยอยู่เหรอ
ไม่กู
จีบ
ไม่ กูพาเขามาช่วยไงช่วย
ไม่เหลือไอ้เหี้ย
ไอ้เฟิร์สเอ้ยไอ้เกียร์
จะจีบก็จีบดิ
ไอ้เกียร์
จะคุยก็คุย จะคุยหรือจีบหรือจะคุยหรือพี่น้อง
เออจะคุยหรือจะจีบเอาพูด
ยังไงไอ้เจสักทีวะ
ไอ้เฟิร์สดูดิ
เหี้ย
ไอ้เชี่ย
เฟิร์สไอ้จุน
จ๋า
ยังไง
จ๋าจ๋า
ยังไง สรุปยังไง
ใช่ไม่ใช่ไม่ก็คือเขาช่วยเขา
โอเคเขาสรุปเป็นเพื่อนเขาช่วยเขาไปเกียร์เราของคนจีบ
จีบเลยจีบเลย
มีผัวยังครับ
มีผัวยังครับเนี่ย
ยังไม่มีครับ
รับสมัคร
อยากได้ผัวไหม
นี่ผัวรวยอยากรับสมัครแฟนเกาะไหมครับผมขอเกาะ
ใช่
ไม่มีตังค์
พี่เลี้ยงหนูไหวเหรอ
หนูมาเกาะพี่ก่อนใช่ไหมแล้วโทนี่ก็เกาะหนูอีกที
ผมไปเกาะหนูเอ้ยผมไปเกาะคุณอีกที
จ๋า
ใช่
โอ้หนูไม่มีอะไรเลยนะ
ใคร
จ๋าลูก
จ๋าหนูชื่อมิ
หนูมีแต่หนูไม่รู้ว่าใช้ยังไง
ใช่
จ๋าหลานลุง
แต่ถ้าหนูเกาะนี้ได้ปุ๊บหนูจะลืมพี่ละกันโอเคไหม
ไอ้เฟิร์ส จ๋าผลักพี่วะ
โอ้มึงจะมาห่วงอะไรวะ
ใช่
เอาเถอะ
กู
เอาเถอะ
กูไม่ได้พูดเลยเลย
เออ
ไม่กูไม่ได้พูดเลยเลย
เอาเถอะ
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 โอ้ยตายแล้ว
เอาง่ายๆไอ้เนี่ยโชกุนไอ้เจมันชอบ
ฮัลโหลครับพี่ มาคุยเรื่องเช่าเรือครับพี่
นี่
ครับผม
เลยคุยจอเลยลอง
เมื่อกี้ผมโทรหาพี่ชาลี
ไอ้จอน ไอ้จอน
วันเท่าไหร่วันเท่าไหร่
ไอ้จอน
เขาไม่รู้ว่าวันเท่าไหร่อ่ะ
ลองคิดดูอ่ะ ว่าตกปลาก็ดี
50,000แหละน่าจะ
มาแล้ว
ได้
ไอ้จอนเขาเช่าเรือมึงไอ้จอนเขาเช่าเรือมึงเนี่ย
เรือครับพี่
เรือ
เรือเหรอไอ้โชว์ติดต่อเรือไว้เหรอ
พี่ชาลีครับเขาบอกให้มาบ้าน
โทรหาพี่ชาลีพี่ชาลีบอกให้มาที่บ้าน
โทนี่
งั้นชาลีน่ามาครับ
เราจะไปทำเหล็กกันไหมคือให้
พี่ชาลีเราบอกอยู่กลางทะเลอะพี่
อ๋องั้นรอแล้วครับหน้ากำลังขับเรือกลับเข้ามา
ไม่ต้องถามเอ็มเรื่องนี้เรื่องจริงไอ้เหี้ยไม่ได้มุก
เดี๋ยวถามก่อน
อะไร
เอาถามเอ็มดูเรื่องเหล็กอะ
แต่กูอยากจะรับอยู่กูอาจจะรับ
ได้
หมดหมดเลย
รับ โอ้รับอยู่แล้วเขาทำอ่ะมึงก็รับอยู่แล้วล่ะ
รับหมายถึงแก๊งเขา
งั้นก็เพื่อนผมรับแค่แก๊งผมรับของคุณหมดเลยคุณทำอะไรมา
นั่นแหละแก๊งคุณทำให้แก๊งด้วยก็ได้เนี่ย
ไม่ใช่ของรับทำให้ผมคนเดียว
ทำให้โทนี่อ๋อโทนเดียว
แบ่งพี่ด้วยแบ่งพี่ด้วยกูใช้
แบ่ง
กูด้วยกูใช้
แบ่งกูด้วย
ใครมา
คือเราจะเช่ารถ
เอ้ยพีซีมาบ้านไหมวะไอ้ปัดมึงเช็คดิ
ฮัลโหล
ชม
อ๋อ
ฮัลโหลครับฮัลโหล
มันมาขายบอร์ดกูไอ้เหี้ย
แค่แบบเขาสงสัยไง กูแค่แบบ
ชอบเพื่อน อยากฟังเพลงร้องเพลงรอเลย
มี
ไม่ไรขึ้นแล้ว
ขึ้นไม่ได้
ทำไมอ่ะ
พี่โทนี่ไง
โอ้ย
มันมีพวกหนูมันวิ่งไม่ได้หรอ
ไปเป็นไร
ให้หนูให้เพื่อนหนูเป็นเซนไง
เป็นวิ่ง
เป็นเซนไปก่อนตอนหนูกับหนูค่อยเป็นกวิน
เป็นกวินที่เนี่ยโดนแทงแน่
ก็ได้ แล้วค่อยแบงปิ้งแล้วกัน
ใช่เป็นเซนไปก่อนไง ใช่เซน
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ไม่มีปัญหา
เป็นเด็กพี่ได้เปล่า
ไงบ้างน้องช่วงนี้ ได้ทำงานบ้างหรือทำอะไรอยู่ ทำวุฒิบ้างยังเนี่ยเซน
ยังครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ก็เลย ไม่ค่อยได้ขึ้นอะไรเลย
อ๋อมาเล่นกับเกลเหรอ
ใช่ครับใช่ ถ้าเกิดว่าว่างก็คงอยู่ เอาตรงๆถ้าว่างจริงๆก็อยู่กับเกลแล้วแหละครับ อยู่แบดกาย
อืม เป็นเพื่อนใช่ปะ
ใช่ครับเพื่อนเพื่อน
เหมือนเพื่อนใช่ไหม
ใช่เป็นเพื่อนหมา
เพื่อนแบบรักเพื่อนปะน้องอันนี้
เป็นเพื่อน
ไม่มีนะ
แบบไหนครับรักเพื่อนแบบไหนครับ
รักเพื่อนก็คือรักเพื่อนถูกไหม
ใช่
รักเป็นเพื่อนที่แบบเพื่อน
เพื่อนก็คือเพื่อนใช่ครับ
อะไรนะลูกเมื่อกี้
เพื่อนรัก
อ๋อเพื่อนรัก
ใช่ครับเป็นเพื่อน
เพื่อนรัก
เหรอครับพี่
เพื่อนแล้ว
เป็นเพื่อนรักกับกวินครับเป็นเพื่อนรักกับกวิน
โอเค
รอพี่ชาลี มาเช่าเรือ
ไงได้เป็นเพื่อนกันอะไรก็ได้อะถ้าทำลูกกูเสียใจนะไอ้เซน
มึงโดนแค่นั้นแหละ
ที่โดนน้าตอนนั้นอะ
แค่นั้นแหละ
ใช่ไหม
ไม่ครับไม่มีทางไม่มี
ถ้ามึงทำ
ไอ้นี่ปะ
หลาน
ที่โดนน้าตอนนั้นที่คุยกับกูเนี่ยที่ไปโดนน้าที่อะไรน้าจีบแม่มันอะไรน่ะใช่ปะ
กูเสียใจ
ฮะ
หรือคนละคนวะ
น่าคนละคนป่ะพี่
น่าคนละคนอะ ฮัลโหลครับ
เคยโดนสกอตอย่างเดียวดิพี่เลิฟ
ฮัลโหลครับ
ใช่
ทำไมอ่ะไปโดนลงสต็อกทำไมอ่ะ
คิดถึงหัวหน้าแก๊งเก่าอ่ะพี่
เป็นไอ้กวินไปปั่นคนในไอ้หมอ ไปปั่นหมอในโรงพยาบาลทีเนี้ย ไอ้เขาชื่ออะไรนะคนนั้นอะชื่อหลินปะ น่าจะชื่อหลินแหละนั่นแหละก็เลยไปปั่นเขาก็เลยไปแกล้งแบบปั่นๆทีเนี้ยก็พี่ตะกอนก็มาพอดีก็เห็นก็งอนไอ้หลิน
ติดต่อพี่ชาลียังครับ
ไอ้กวินก็เลยต้องมางอน
เมื่อกี้ผมโทรไปเขาอยู่กลางเลผมไม่แน่ใจว่าเขาจะกลับมายัง
พี่เซน
ไม่เป็นไร
ครับ จำผมได้ไหมนี่
ไม่เป็นไร
น่าจะจำไม่ได้ครับผม
มันไรนะ
ร้ายจริงๆเลยนะแล้วไปผลักมัน
ใช่ร้ายจริงๆเลย
ไปผลักเซนมา
ว่าวิ่งมันร้าย มัน
ไม่ร้ายครับไม่ร้าย
ไม่หาเกลไม่หา
เฮ้ยแล้วมาเจอได้ไงเนี่ยโอ้โหคิดถึงว่ะ
ไปไหนอะเกลไปไหนอะ
อะไรนะครับพี่อะไรนะ
แล้วน้ำมันไหน
ห้าคู่ครับพี่
บ้าใส่ทองดิบ้า
ห้าคู่ครับห้าคู่
โอ้ my god
โอเคพี่โคตรคิดถึง
ใส่ทองใส่รองเท้าแตะ
เบอร์อะไรพี่เบอร์อะไร
ลิกจัดอะ
ทำอะไรอะพี่โทนี่พี่แกทำอะไรอ่ะ
อะไรนะอะไรนะ
ยืนเฉยๆเดี๋ยวตังค์ก็มา
โอเคว่างดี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 
อันนี้ของจริงหรือของปลอม
ไอเกล
นะ
เขามีตังค์เท่าไหร่ลูก
ป้ามีตังค์เท่าไหร่เลย
ไอ้หนูมีตังค์เท่าไหร่เอ่ย
ทำอะไรดีวะ
ไม่หนูมีไม่เดินนะไม่เดิน
เท่าไหร่
เข้าป้าหรอก
ไม่เจอมึงนานนะ
ไม่เดินเข้าป้าหรอกนะ
หนูมีเยอะกว่ามาอีก
หนูดังได้รู้ประมูลนะมา
ขอป้าเลยตอนไม่มีตังค์
ถ้าแบบหนูไม่พอหนูขอป้าได้ไหม
ใช่เพราะตอนนี้ม้าก็ไปเกาะป้าอยู่ไม่มีตังค์ใช้
จริงเกลเรียกว่าขอยืมด้วยถ้างั้นอ่ะ
ได้เหรอ
ไม่เอาฮัลโหล
เออคนเดี๋ยวไปปะ
ไหนอ่ะ คนไหนวะ
ตอนนี้หนูดังได้หนึ่งแดงนะ
เท่าไหร่ลูก
5 ล้านเอ้ยไม่ถูก4 ล้าน
เท่าไหร่
4 ล้าน
4 ล้าน หนูไปทำอะไรอ่ะ
หนูจะเอามาบำรุงรถหนูขายของหมดตู้แล้ว
หนูอยากได้เงินแดง4 ล้านเอาไปมูลรถทำไมต้องเป็นเงินแดงอะลูก
ว่าหนูอยากได้เป็นสีเขียวไง
อ๋ออยากแลกเงินแดง
ไม่ได้หนู
อ๋ออยากแลกเงินแดงเหรอ
ใช่นะ
ไม่เท่าไหร่นะ
มี4 ล้าน
เอาแลกออกมาก็ได้มา4 ล้าน
จริงเหรอ
ใช่เอาตั๋วใส่มาให้บ้างแล้วกันโอเคไหม
โอเคนะ
ไอ้ถ้าไม่พอก็ไอ้นี่บอกแล้วกันถ้ามันไม่พอ
หนูไม่รู้แต่ว่า
เพราะสภาพเราน่าจะเหลืออยู่แล้วป่ะโทนี่มันประมูลได้แค่คันเดียวถูกปะล่ะ
ใช่ใช่
แล้ว บ้านอยากได้รู้อะไรอ่ะ
แมกกาเลนแมกกาเลนถ้าที่มองไว้แมกกาเลนแต่ว่าคนอื่นไม่รู้ว่าสรุปใครจะประมูลหรืออะไรยังไม่รู้
ใครเป็นคนประมูลอ่ะ
ไม่รู้
ยังไม่รู้เลย
หน้าแก๊งหน้าแก๊งเนาะ
รอดูว่า
มันได้แค่
แต่ถ้าให้พี่เลือกพี่คงเลือกแมกกาเลนอะโทนี่เองว่าไง
ไม่รู้พี่ผมไม่รู้มีรถอะไรบ้าง
ไม่หมายถึงอ่ะถ้าหมดมียี่ห้อทั้งหมดอ่ะเก็ตปะ
มันก็ได้ไม่มีตังค์ให้คนไม่มีตังค์ไม่ค่อยพูดแล้ว
ไม่มันต้องมีลงความเห็น
มามีเอาไอแบบมาให้หนูก็ได้นะ
ถ้าแรกอ่ะเอาไว้อะถ้าแรกแล้วประมูล
ไม่เป็นไรลูกมาเก็บไว้เองมันกลับ มาเก็บไว้เอง หนูประมูลได้แล้วคันหนึ่ง แก๊งกับคัน
ได้อยู่
หนูละหนูดักได้คันเดียว
ใช่ป่ะเขาประกาศมา15ป่ะ
ยังต่ำสุด15นะถ้าไม่มีคนบิดแข่งก็น่าจะเป็น15
ได้แล้ว
อุ้ย15คัน
มีคนบิดแข่ง
กูพูดจริงนะ ถือเงิน 30M เหลือๆเลย ถูกปะล่ะ
ถ้าเป็นไทยนะ
15คันครับขั้นต่ำ15 ล้านปะ
จะบิดแข่งหนูนะ
เป็นแก๊งมัน
ใช่หรอ15คันขั้นต่ำ15 ล้านเหรอ
ใช่ปะเหมือนคุณก็จะเงินนะ
ใช่ขั้นต่ำ15 ล้าน
ไม่แต่รอบนี้มันดีอย่างหนึ่งมันบิดเล่นไม่ได้ บิดปั่นราคาไม่ได้เลย
คือยังไง
ก็ถ้าสมมติเราบิดปั่นราคาแล้วแบบเราแค่อยากแกล้งแต่เราไม่
ถ้าได้ไปแล้วก็ได้แค่คันนั้นแล้วใช่ไหม
ใช่เพราะมันได้
ใช่
ได้คันเดียว
คือถ้าจะสู้คือต้องเอาคันแบบที่อยากได้จริงๆอ่ะถึงสู้อ่ะ ปั่นราคาแม่งเสี่ยงเกินรอบเนี้ย
ไม่งั้นเขาก็ปล่อยให้เราซะถ้าจะปั่นอ่ะ
ไอพร
เอ้ยวันนี้จอห์นวินเทอร์เข้ามายังอ่ะตอน รู้ปะ
เขาไปเด็ก
ยังไม่เห็น
ไม่เข้ามาเลย ผมทักข้อความไว้ไม่เข้ามาเลย
แกว่าเหลือ30น่าอยู่นะวันนี้ว่าอยู่ปะพี่ว่าอยู่ คันนึงอ่ะ
มันแล้วแต่คันเว้ยเกียร์
ไม่มันได้อยู่แล้ว30แต่แค่คันไหนไง
จะได้คันไหนแค่นั้นแหละ
แต่อาจจะเลือกไม่ได้เข้าใจใช่แบบว่า เลือกไม่ได้แบบเล็งไม่ได้ขนาดนั้นอะแต่ได้แน่ๆคันนึง
ถือตั้ง50ก็ได้แล้วลูก แบบว่าประมูลเผื่อ
50น่าจะเลือกได้อยู่ถ้าไม่ไปชนกับชอบคันเดียวแบบพวกถือเยอะๆ
เป็น
เกี่ยวมือด
พี่โทได้
เขาว่าไง
เอาเงินค่าไฟเบย์
ชาลี
อะไรนะ
ไฟเบย์
ยังไม่ได้เลย
นี่ไงมาเอาไงพี่
โอเค เกียวมีเท่าไหร่เงินแดงอ่ะลูก
หนูมี4 ล้าน
เอาเงินไว้ก่อนเลยไหม
พี่เกียร์ขายเหรียญแพทหมดยังอ่ะ
พี่จอนอยู่ครับ
ดูในตู้
มึงใช้เหรียญแพทกี่เหรียญ ไอพร
โอเคครับพี่
20อ่ะพี่ว่าจะแบบว่าสัก20 เหรียญ
เลขอะไรพี่
ไม่อยู่ในตู้
พี่โทสวัสดีครับ
เอ้ยเดี๋ยวน้อง ก็เดี๋ยวค่อยไปตู้หนูไหมงั้นอ่ะ ค่อยไปบ้านหนูไหมเดี๋ยวหนูไว้ก่อนแล้วค่อยเอามาให้มา
ได้หมดเลยนะ
งั้นหนูไว้ก่อนไป
โอ้โหแล้วก็ไม่คืนแล้วก็บิด
เอี้ยมแบงค์หนูก็โดนตี
หนูบิดตีหนูสิ
ตีแก๊งหนูเรียกอะไร
1017นะ ว้าวแปลว่าแบบมีรวย ไม่รวยแน่เลยมีให้หนูแล้ว4 ล้าน
เลขอะไรพี่
เออ105น้องสวัสดีน้อง
ฝากให้แบนด้วยนะ
โอเคเดี๋ยวหนูเอาตังค์มาให้นะมามี
ได้จ้ะลูกตั๋วด้วยนะ
ได้เลย
ที่มีขาย
เป็นไง ตึงปะ
แล้วบ้านเขาก็เปิดประตู
ตัวเมื่อกี้
จำ ยังไงดีวะจอน
ไอ้กูรับแต่คนมีแก๊งอ่ะ
ไอ้เฮียมาดิอ่ะ
เฮียเก่งอ่ะ
เฮ้ย
อยากต่อยมา
แล้วนี่เกลถ้าหนูอยากได้
สวยกูดิกูมึงสวยกูดิกูบอกให้มึงสวยกู
คันแรกๆอ่ะคันแรกๆอ่ะน่าจะมีคนแข่งน้อย
ใช่หนูอยากได้หนูว่าหนูจะบำรุงแรก
ๆใช่เพราะคันแรกๆเขากลัวว่าคันหลังๆ
บ้าแล้วไอ้เหี้ยบ้าแล้ว
แค่บอกเหลือ10 เหรียญพี่
5 เหรียญ
เหลือ10 เหรียญพี่
ก็ซื้อกับพี่ไงใช่ของเฮเกียไง
ได้ไอ้แซมเอามาให้พี่
หนูมี50 ล้านแล้วดึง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 
53
อืม
ไปกี่เหรียญเหรียญแพ้ละ
อันนี้เอาให้แวนหน่อย
เอาหมดเลยหมดเลย
ไม่ให้
ค่าอะไรอ่ะบอก
ให้เบสองอัน
ขอคิดก่อนได้ปะคิดอยู่อ่ะ
ได้
จะคุ้มปะวะ
เดี๋ยวผมรอ
ขั้นต่ำเดือนหนึ่งได้ป่ะแบบว่าเช่าอ่ะ
โอ้ ผมคงเงินไม่ถึงแล้วพี่
ไอ้สัตว์ถ้าเขาเช่าเดือนนึงเขาไม่ซื้อเรือเองเลยวะ
ไม่ใช่หมายถึงเงินไม่ถึงหมายถึงกูซื้อมาให้ก่อนไงแล้วมึงค่อยแบบจ่าย
ผ่อนน่ะเหรอได้นะพี่ได้นะ
แก๊งหรือเปล่า
มัน มีครับพี่มีแก๊งครับพี่
แล้วพอผ่อนเสร็จเรือเป็นของเขาไหมป๊า
ของกูดิกูซื้อ
เอ้า
โอ้โหพี่ขารวยเลยพี่กัน
ไม่ถ้าผ่อนเนาะถ้าผ่อนมันก็ต้องมึงก็ต้องผ่อนโอ้มันต้องดอกเบี้ยเยอะไง
เอาเก็บสวยเยอะด้วย
ไอ้เหี้ยถ้าผ่อนไม่ต่างอะไรจากกูนะ
ไม่ต่างที่อะไรจากกูเลย
ป๊าไม่จงดอยมัว
ผ่อนกับกู้มันคือ
ก็ต่อยสวนไม่สิเกล เฮียสอนให้ช่วยตัวเองไม่ได้ให้ร้อง
ป๊าเขาใส่ต่อด้วยป๊า ป๊าเขาใส่ต่อด้วยเขาใส่ต่อด้วยอ่ะ
เฮ้ยไอจอน ไอจอน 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 คือเวลาเช่าเขาทำกันยังไงวะ
ปกติก็ถ่ายบัตรประชาชนแล้วก็ ไอ้บัตรประชาชนขอเบอร์เขาไว้ก็ไปโอนเรือให้เขา แค่นี้หมดเวลาพรุ่งนี้เขาก็สมมติเขาเช่าไปวันหนึ่งพรุ่งนี้เขาก็
ถ้าเช่าต่อผมก็เอาเงินให้พี่เฉยๆครับไม่ต้องโอนไปโอนมา
อ๋อ
ก็คือผมจะ พี่อาปุ๊บผมก็จะวิ่งมาหาพี่ที่บ้าน
โอเค
แต่อยู่ที่ความเสี่ยงมึงถ้าเกิดว่าเอ้ย
มึงว่ามันน่าเสี่ยงไหมไอ้ เด็กสองคนเนี้ย
ไปถึงไอ้สองตัวนี้เหรอไม่รู้เลยสองคนนี้ไม่รู้เลยไม่รู้จัก
มันแก๊งใหม่ด้วยดิ
อ๋อถ้าแก๊งใหม่กำลังจะขึ้นจากสภาปะ
ใช่ครับใช่
แก๊งอะไรแก๊งอะไร
ที่เพิ่งผสมดิเทพวันนี้ปะ
ใช่ใช่
ครับ
ก็ มึงฟังกูนะถ้าเกิดว่ามึงอยากลองก็ได้เพราะว่าเขาก็ลองเขาก็เสี่ยงกับไวรัสเขาเหมือนกันอ่ะ
ไม่ต้องกลัวหรอกครับผมไม่อันนี้แน่นอน
เพราะว่าถ้าเขาบิดมึงใช่ไหมเขาก็แทบไม่ได้ขึ้นแก๊งแน่ๆเขาไวรัสเขาก็หลุดแล้ว
แซมเปิลไอ้ก่อนเลย
เขาจะกี่วันครับ
เท่าไหร่วะมัน
ผมน่าจะเรื่อยๆยาวๆยันถึงทำงานส่งสภาครับถ้ายังไม่ส่ง
ยังต่ำก็10 วันบวกอ่ะเอาง่าย
ใช่ครับใช่
ไปมากูซื้อ
โย เลท25เลยป่ะ
ไอ้เหี้ยที่จะล็อกกูทำ
ยี่แปดเนาะ
25เลยไหม
โอ้25ไม่ไหวทอนเฮียมึงต้องขอไอเกียร์ละงั้นอ่ะ
พี่แซงดี
ขอไอเกียร์ไปขอไอเกียร์ขอไอเกียร์ไปที่คุยให้ไป25ใช่ปะ
หนูขององเตียงได้ไหมอ่ะ ป๊ามามีหนูขอนองเตียงนะ
มีคนมาขอซื้อ100 เหรียญละ
ไม่ที่พี่ต้องขายนะ
ขอนองเตียงนะป้า
นอนเลยเพราะพี่ตีไวเบแตกไป34แท่งเลยน้อง
ไอเข็ม ไอเข็มอยู่ไหนวะ ไอเข็มมา5 เหรียญ
กูต้องซื้อมาก่อน
สวัสดีนะพี่เจ๋งชิ
เอาซื้อไปเลยดิ
หมายถึงว่า save ซื้อ
ลุงพองเหรอ
ถ่ายทะเบียน
ดีนะ
ฉันขอให้เธอได้โปรดฟังไว้ ว่าเกลไม่เคยที่จะหายไป หายไป ยังคิดถึงแต่
แต่
แต่ใครดีนะ แต่ใครอะ
แต่ใคร
โอเวอร์เอ้ย
กินยาวกินยาวได้จริงมันกินยาวได้ยาวเลย
บีซีต้องมีนะ
อ่ะ ไอเกล
อยู่ปะเนี่ย
เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้แล้วหรอ
ไอ้แนวไหนหนูเป็นตั้งนานแล้วหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้หนูจะเปิดตัวสองคนพร้อมกันไม่ได้นะลูก
นั่นก็เปิดทีละทน
ใช่มันต้องเปิดคนหนึ่งปุ๊บ เสร็จใช่ไหมเปิดตัวปั๊บคนนั้นปล่อย
น้องเตียงดู น้องเตียงดู น้องเตียงอ่ะน้องเตียง
เข้าใจอะไรยากวะหลานพูดก็พูดชัดเจน
เอาก็ออกไปใช้เสียงน่ะ
หมายถึงว่าวัยรุ่นอยากออกมาใช้ชีวิตไม่อยากเป็นพี่ชายไง
อ๋อ น้ำพึ่งก็มาเลยแล้วว่าเพิ่งแต่ว่ามันมีดูแล้วเพิ่งจะโดนดิ
โดนแทงแน่
อัน ท่านออกไปใช้เวลาแต่เพิ่งว่าดับมาดูตรงนี้
อ่ะพี่ซื้อเรือดิน้องซื้อสองลำ
ดูตรงนี้ไม่ได้
ก็ใช่ตอนนี้ไม่ได้ใช้งานตอนนี้แอบอยู่ข้างบ้าน
โอเค
เป็นการหลบใช้ชีวิตที่แบบโอ้โหไม่ขนาด
ทรมานไหมอ่ะ สงสารเพื่อนว่ะ ไป
คุยกับใครอ่ะ
คุยกับเพื่อนน่ะ
คุยในไหนอ่ะ
คุยในมือถือ
อยู่ไหนวะ
เพื่อน
อยู่ไหนอ่ะ
ถอดหูฟังยังถอดหูฟังยัง ก่อนคุยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ว่าไงนะเพื่อนไปไหนนะชวนไปไหนนะ
บอกว่าน้ำไปตรงดื่มธรรมะแต่ว่าหนูดาดูธรรมะธรรมะโด
มันต้องทำยังไงบ้างอ่ะ
ได้
เรือแล้วมึงก็ขับไปที่เบิกเรือโอนเรือ
ให้เขาซื้อไปเลยปะ
กับม้าธรรมะโดน
มึงให้ตังค์เขาไปซื้อเลยนะเออก็ได้นะ
โอเค อยู่กับป้า
ให้ตังค์เขาซื้อแต่ว่ามึงก็ถ่ายบัตรประชาชนเขาไว้ขอเบอร์ด้วยนะไอ้เหี้ย
ถ่ายแล้วขอเบอร์
ทะเบียนด้วยทะเบียนด้วยทะเบียนเรือด้วย
ทะเบียนเรือเหรอเดี๋ยวกู
คิดถึงเพียงแต่แพนด้ารู้ไหม